ขั้นตอนการจดแจ้งเครื่องสำอาง มาถึงขั้นตอนสำคัญที่ SME ที่ขายเครื่องสำอางทุกคนอยากได้ นั่นก็คือเลขที่อย.หรือเลขจดแจ้งเครื่องสำอางที่เรากำลังจะขายนะคะเดี๋ยวพี่มนจะมาสอนวิธีการจดแจ้งเครื่องสำอางกันค่ะ เริ่มจากเราเข้าเว็บไซต์ Skynet ก่อน เมื่อเข้าไปปุ๊บก็จะเจอชื่อของเรา ซึ่งเราได้ผูกสิทธิ์เอาไว้ตั้งแต่แรกนะคะเมื่อเราคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเจอชื่อสถานประกอบการที่ได้อนุมัติ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ผลิตหรือสถานที่นำเข้าเครื่องสำอางแล้วก็ตามนะแล้วก็คลิกเลือกชื่อผู้ประกอบการของเรานะเมื่อคลิกเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นหน้านี้มาเลยค่ะ เราก็เลือกไปที่ไอคอน การจดแจ้งเครื่องสำอาง เมื่อเราคลิกไอคอนนี้เสร็จปุ๊บ ในระบบก็จะให้เราเลือกว่าเราเป็นผู้ผลิตหรือผู้นำเข้า เราก็เลือกตามประเภทที่เราเป็น นะเมื่อเลือกเสร็จปุ๊บก็จะมาหน้านี้นะหน้านี้ก็คือรูปแบบผลิตภัณฑ์ เราต้องเลือกให้ถูกว่าผลิตภัณฑ์ของเรามีรูปแบบยังไง อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์เดียวนะหรือผลิตภัณฑ์เดียวที่มีหลายสีหลายกลิ่น เช่นน้ำหอมนะก็ผลิตภัณฑ์ตัวเดียวแต่มีหลายสีหลายกลิ่นนะคะสามารถใช้เลขอย.เลขเดียวกันได้ ถ้าส่วนผสมเหมือนกันหมดแค่แตกต่างแค่สีหรือกลิ่นนะหรือว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดเดียวกัน แต่มีหลายสีหลายกลิ่น หรือผลิตภัณฑ์ต่างชนิดกันนะอยู่ในบรรจุภัณฑ์เดียวกัน อันนี้ต้องเลือกให้ถูกว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นแบบไหน นะเมื่อเราเลือกเสร็จ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้ค่ะ นะเราก็คลิกไปที่ แจ้งรายละเอียดคำขอ นะเมื่อเราคลิกแจ้งรายละเอียดคำขอปุ๊บมันจะขึ้นรายละเอียดขึ้นมาให้เรากรอก เราก็กรอกตามหัวข้อต่างๆเลยค่ะ ตั้งแต่ชื่อแบรนด์นะก็คือชื่อยี่ห้อของเรานะชื่อสินค้าว่าสินค้าของเรา ชื่ออะไรอันนี้ชื่อสินค้านี่พี่มนแนะนำว่าต้องตั้งให้สอดคล้องนะคะ เช่นว่าถ้าเราจะเป็นครีมอาบน้ำเราก็ตั้งว่าเป็นครีมอาบน้ำเป็นโลชั่นก็ตั้งให้เป็นโลชั่นนะคะชื่อสินค้าจะต้องบอกได้ว่าสินค้าตัวนั้นคืออะไรและใช้ทำอะไรนะคลิกให้หมดนะเมื่อกรอกเสร็จปุ๊บก็คลิกถัดไปถัดไปเรื่อยๆนะคะเขาจะให้เรากรอกรายละเอียดทั้งหมดนะเราก็กรอกไปทีละข้อทีละข้อทีละข้อนะกรอกจนเสร็จปุ๊บ นะเราก็เข้าไปที่ save ดาวน์โหลดไว้นะมันก็จะดาวน์โหลดเข้ามาในระบบของเราในคอมของเรา เราก็ save ไว้นะหลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่อัปโหลด นะแล้วอัปโหลดเราก็เลือกไฟล์ที่เราอัปโหลดไว้นั่นแหละนะแล้วอัปโหลดขึ้นไป ถ้าเรากรอกทุกอย่างเรียบร้อยนะคะในระบบก็จะบอกว่าบันทึกคำขอ เราก็จะต้องบันทึกท่านนี้แหละ เราจะบันทึกคำขอได้ละ หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นในระบบจะขึ้นว่ารอชำระเงิน เราก็สามารถชำระเงินได้ ซึ่งค่าธรรมเนียมในการขอเลขที่จดแจ้งก็คือ 100 บาท เราก็ชำระไป